What was that noise?
My anaconda.
ในโลกภาพยนตร์ หนังบางเรื่องก็เหมือนสัตว์เลื้อยคลาน ตอนเข้าฉาย บางคนก็อาจจะอี แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันกลับลอกคราบกลายเป็นภาพจำแห่งยุคสมัย และหนึ่งในนั้น คืออนาคอนดาเลื้อยสยองโลก หนังงูยักษ์ที่ครั้งหนึ่ง ถูกมองว่าเป็นเพียงความบันเทิงเกรดบี แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นตำนานหนังเค้าบ้านเค้าเมือง ที่ยังคงถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย้อนกลับไปในปี 1997 เราได้กลายเป็นสักขีพยาน หายนะกองถ่ายสารคดี กลุ่มคนดวงซวย ที่บุกลึกเข้าไปยังป่าอเมซอน หวังจะค้นหาและบันทึกภาพชนเผ่าลึกลับ ที่เชื่อกันว่ายังไม่เคยติดต่อโลกภายนอกมาก่อน
Shirishama worship giant snakes, anacondas, as gods, protectors.
ภารกิจที่เริ่มต้นด้วยความอยากรู้และความทะเยอทะยาน พลิกผัน สู่การเอาตัวรอด เมื่อธรรมชาติที่พวกเขาเข้าไปท้าทาย โต้กลับอย่างโหดเหี้ยม ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับงูยักษ์อนาคอนดาโคตรนักล่าที่ทั้งใหญ่ ทั้งยาว และไร้ความปราณี
Anacondas are a perfect killing machine.
แม้จะไม่ใช่นักทำหนังตัวท็อปของวงการ แต่หลุยส์โยซาผู้กำกับชาวเปรู ที่สร้างชื่อจากหนังแอคชั่นสุดมันอย่าง Sniper และ The Specialist เขาก็ทุ่มสุดตัวในการสร้างจังหวะความระทึก ตื่นเต้น แถมยังเข้าใจดีว่าหนังแนวนี้ ผู้ชมเขาต้องการอะไร ไม่ใช่เพราะหนังล้ำลึก แต่เป็นอันตราย และการเอาตัวรอดของเหล่านักแสดงดาวเด่นแห่งยุค 90 ตั้งแต่สาวฮอตอย่างเจนนิเฟอร์โลเปส แรปเปอร์ตัวท็อปไอซ์คิวบ์ ดาราสร้างสีสัน โอเว่นวิลสัน และนักแสดงยอดฝีมือ จอห์นวอยในบทวายร้ายสติหลุด เล่นใหญ่แบบไม่แคร์ใคร
The devil inside everyone.
แม้จะไม่ใช่ที่รักของนักวิจารณ์ แต่สำหรับคนดู นี่คือสุดยอดประสบการณ์ลืมไม่ลง กว่ารายได้ทั่วโลกจนกลายเป็นปรากฏการณ์กว่า 136 ล้านเหรียญ แถมพอลงม้วนวิดีโอ รวมถึงเคเบิลทีวี ก็ยังกลายเป็นกระแสต่อ ถึงขนาดว่าเคยมีช่วงหนึ่ง เราเปิดจอทีวีเมื่อไหร่ ก็เจองูฉกใส่จอเมื่อนั้น
It's snakes out there this big.
ปี 2004 เลื้อยสยองโลกกลับมาอีกครั้ง ใน Anacondas The Hunt for the Blood Orchid หนังภาคต่อจากทีมสร้างชุดใหม่หมด มาพร้อมกับตำนานดอกไม้ลึกลับ ที่ทำให้งูยักษ์ใหญ่โตผิดธรรมชาติ หนังบันเทิงพอถูไถ ส่วนใหญ่เป็นไปตามสูตร เก็บรายได้พอหอมปากหอมคอ 70 ล้านเหรียญ ก่อนจะเข้าสู่ยุคหนังแผ่นครองตลาด Anaconda เลยไปเหลือต่อบนจอแก้ว กับบรรดาหนังภาคต่อทุนต่ำ อย่าง Anaconda 3 Offspring Anacondas Trial of Blood รวมถึงหนัง crossover กับโคตรเขี้ยมบึงนรก Lake Placid vs Anaconda ใช่ครับ งูสู้กับเขี้ยม และไม่รู้ว่าอีท่าไหน ปี 2024 ก็ยังมีหนังภาคแยกจากจีนแผ่นดินใหญ่เรื่อง Anaconda Cursed Jungle ซึ่งบอกตามตรงว่าคุณภาพของหนัง ดูหนังแผ่นจาก 10 ปีที่แล้วยังสนุกกว่า
มันเป็นงูแหลมกินคนที่ใหญ่ที่สุดก็ตัวร้ายที่สุดในทั่วโลก
แต่ทั้งหมดก็ตอกย้ำว่าแฟรนไชส์นี้ ไม่เคยพยายามปฏิเสธความเป็นหนังตลาดของตัวเอง มันยอมรับชะตากรรม และอยู่รอดด้วยความบันเทิงแบบเน้นๆ
Are we sure this is okay for the kids to watch?
Who gives a shit?
Action!
ปี 2025 เตรียมพบกับมหึมาความฮาคำโต ที่จะเขมือบลมหายใจของคุณ Anaconda เลื้อยสยองโลก การลอกคราบใหม่ในยุค meta horror comedy หมดยุคของการพยายามทำหนังจริงจัง แล้วหัวเราะไปกับอดีตของตัวเองนำองค์ประกอบหนังสยองขวัญมาพลิกแพลงใหม่ ล้อเลียน แล้วรู้เท่าทันสุดสำเร็จ ไม่ต้องแคร์ความสมจริง แต่แค่ความบันเทิงจุใจ
It's a comedy. Oh, yeah. And you're hungry for it. This is it. This is our chance. So here it is.
พบกับเรื่องราวของดักและกริฟสองเพื่อนซี้ที่มีความฝันร่วมกันมาตลอด กับการรีเมคหนังโปรดตลอดกาลของพวกเขา Anaconda
Let's do it. Let's reboot Anaconda.
Yes.
Wait.
What?
แม้จะได้งบมาเพียงแค่หยิบมือ แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดพวกเขา ให้รวมพลล่าฝัน บุกป่าอเมซอนเพื่อถ่ายทำหนัง
There are snakes around here. I can feel it. What does it feel like? I don't know. It's just very snaky. Is that like a technical term?
แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเลยเถิด เมื่องูยักษ์อนาคอนดาตัวจริงเสียงจริงโผล่ขึ้นมากลางกองถ่ายและไล่เขมือบทุกชีวิต
What is that?
เปลี่ยนกองถ่ายสุดวายป่วง สู่หายนะการเอาตัวรอด เมื่อหนังที่พวกเขาอยากสร้างกันแทบตาย อาจทำให้พวกเขาได้ตายกันจริงๆ
It's okay, you're safe. I'm here. Holy Oh my God! Oh my God! Oh my God!
พล็อตหนังโคตรป่วน ก็ต้องได้ตัวผู้กำกับโคตรปั่น ทอมกอมีแคน ผู้กำกับ The Unbearable Weight of Massive Talent ข้านี่แหละ Nick fucking Cage
Nick Cage.
รับหน้าที่ยกเครื่องใหม่อนาคอนดา โยนตัวฮาไปฝ่านรก ให้คนดูได้หัวเราะจนท้องแข็ง
What the f—
แจ็คแบล็กดาวตลกสายปั่น จาก Jumanji The Next Level และ A Minecraft Movie รับบทเป็นดักแมคคาลิสเตอร์ อดีตเนิร์ดนักทำหนังสมัครเล่น เอาประสบการณ์ถ่ายทำวิดีโองานแต่ง มาทำหนังงูกินคน
Thus begins an adventure of a lifetime.
Welcome to Brazil.
Let's meet the snake.
พอล รัดดาวตลกสายป่วน เจ้าของบทแอนท์แมน รับบทเป็นโรนัลด์กริฟฟินจูเนียร์ตัวยุเพื่อนให้วิ่งตามฝัน แต่ดันต้องมาเสี่ยงชีวิต
I was up to my chest at night in swamps and having something that could kill you 10 feet away from you at all possible times. It's the best possible way to spend your day.
Man, he's a poet.
That answer was dynamite.
ร่วมด้วยสตีฟซานตัวพ่อจากซีรีส์ The White Lotus และแทนนี่นิวตัน ตัวมัมจากซีรีส์ Westworld ยกพลคนอยากสร้างหนังเปลี่ยนชีวิตทำให้ถูกเขมือบกันเสียก่อน
Big screen for life.
Oh my.
Keep rolling! Go faster!
It's the golf cart! What do you want, a Tokyo Drift?
Anaconda เลื้อยสยองโลก
Who the hell is that? Ice Cube? Oh, you sure? Of course. I got another one. Respect.
พุธที่ 24 ธันวาคม ในโรงภาพยนตร์ SF ก่อนจากกันไป ใครเป็นแฟนหนัง Anaconda ขอเสียงกันหน่อยเร็ว ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันฮากว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย